เมื่อวานครับเลขออกบนครับ706ล่างออก16มีใครถูกบ้างครับคลิปนี้เป็นของ FC เลยนะครับ4คู่เงินล้านนะครับผมเนาะ ล่างอย่างเดียวครับแต่ว่าหมดที่แล้วเพิ่นให้มาครับผมเนาะบนอย่างเดียวครับให้16บนออก16ล่างครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่3 มกราคม 2569ครับผมเนาะ เมื่อวานเลขออกบนครับ706ล่างออก16มีใครถูกบ้างครับ6มาทั้งบนทั้งล่างเลยครับผมเนาะงวดที่แล้วดังมาก3ครับผมแต่ว่าบ่มาครับผมเนาะ กา ทุกอาจารย์ครับผมเนาะทุกแนวทางครับอยากให้เลขตัวเองเข้าครับผมเนาะอย่าว่ากันครับผมก็มีเขาแน่ผิดแน่ครับผมเนาะ คำแพง
จังใด
อะไรล่ะสวัสดีจ้าก่อนเร็ว
จ้า
คำแพง
เป็นแผล
สวัสดีจ้าก่อนเร็ว
สวัสดีจ้าทำงานช่วยพ่อ
บอกง่ายๆหน่อยดิ ไหนว่าจะทำงานช่วยพ่อล่ะ
สวัสดีจ้าเร็ว
บอกยากครับผมนี่ครับ นี่เป็นสาวเหรอ
สวัสดีจ้า
ไหนล่ะทำงานช่วยพ่อล่ะ
ด้วย
ไม่ทำเลยนะ
เดี๋ยวไม่พาไป
ไม่พาไปแล้ว
ไม่มีตังค์
อ้าวไม่ทำงานช่วยพ่อไง ทำงานช่วยพ่อตัว
ไม่ ต้องพาหนูไปตอนนี้
ไม่น่ารักเลย
ไม่น่ารักเลย
ไม่ต้องพาหนูไป
ยิ่งโตยิ่งพูดยากยิ่งโตเนี่ยตอนเด็กพูดง่ายง่าย โตมาพูดยากยาก นี่ครับ คำแพงจอมยุ่ง
ไหนหันหน้า
ยิ่งโตยิ่งเอาแต่ใจครับผมเนาะ
ไม่สวยผมไม่สวย
ลูกสาวลาครับผมยิ่งโตเอาแต่ใจมากเลย
หน้าให้มันยาวแล้ว
นี่ครับ คลิปนี้นะครับเป็นของ FC เลยนะครับ4คู่เงินล้านล่างอย่างเดียวนะครับเพิ่นว่าพหัสไม่ต้องรอช้านะปล่อยต่องวดนะผมแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ
รัฐ
อะไร
ฝากบอก FC เด้อ น้องคำแพงช่องแม่น้องคำแพงลงคลิปบัไดอาทิตย์หนึ่งเด้อค่ะ
โอเค
ฝากบอกทุกคนด้วย ว่าแม่น้องคำแพงลงคลิปไม่ได้1 อาทิตย์นะคะ
ไม่ต้องลงเลยไม่ต้องลงเลย
โทษเลย
เลิกลงได้แล้ว
มา
คนดูน้อยมากเลย ไม่ต้องลงได้แล้วอีหวึงหน่อยอีหวึงไง นี่ครับผมเนาะ
นั่งดีๆค่ะยืนขึ้นค่ะยืนขึ้นแม่จะได้ถนัด
บรรยากาศหน้าบ้านครับผมเนาะคลิปนี้เป็นของ FC เลยนะครับผมเนาะ4คู่เงินล้านล่างอย่างเดียวครับ
ทำไมคะ
นี่ครับ
ดีเงยหน้าขึ้น
4คู่เงินล้านล่างอย่างเดียว
ยืนตรงๆตรงๆค่ะ ผมจะแย่เดี๋ยวอันนี้ก็แทงตายืนนิ่งๆห้ามติงห้ามหายใจนะ เออ นั่นนั่นนั่นยันติ่งยันติ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกรรไกรจะแทงตานะ
นี่ครับ คำแพงตัดผมแล้ว
เอ้าโอ้ยไก่ไหม
ไม่เข้า ไม่เข้าไงของแม่
ไก่ไม่เข้าไปใส่วะ
ยี่ใส่อันใหม่ข้างเด็กมากแล้วคุณอ่ะไปเลยข้างนอกเลยปะจะทำงาน
สีแดงนะ เออเรียกมาแล้ว
มาเอาของแล้วนะ
ฝากของไปกรุงเทพให้น้องสาว
ไปเลยไปข้างนอกก่อนนะ
ค่ะ
ไปทำงาน
หมูปูดองมะกอก
นี่ครับผมเนาะ ฝากมีอะไรนะปูดอง
ปูดอง
มีอะไรบ้าง
หนู
หนูด้วยหนูนามะกอกครับผมเนาะฝากไปให้
มะกอก น้องสาว
น้องสาวครับผมน้องสาวแม่น้องคำแพงครับผมเนาะนี่ครับ ฝากไปให้น้องสาวแม่น้องคำแพงครับ
อาแต่คำแพงสวัสดีจ้าเดี๋ยวมาเอามา
ไปเลยไปทำงานก่อนไป ไปเลย
มา เอามาก่อนพ่อทำคลิปอยู่
คลิปนี้นะครับผมเนาะเป็นของ FC เลยนะครับผมเนาะนี่ครับผม งวดที่แล้วให้มาครับ4คู่เงินล้านบนนะครับให้16 17 18 19ครับเลขออกที่16ล่างครับ ส่วน4คู่เงินล้านล่างอย่างเดียวนะครับหลังจากเขามา นี่ครับ เขามา8งวดติดต่อกันครับผมเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8งวดติดต่อกันครับงวดที่9ให้5มาก็5มาอยู่นะครับแต่ว่าจับคู่ไม่เข้า แล้วก็ งวดที่10นะครับผมเนาะนี่ครับให้มาครับผม3หลัก3ครับผมเนาะบ่เข้าครับผมนี่ครับ ก็ถือว่าบ่เป็นหยังครับผมเนาะเพราะว่าตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูเลขของ เจ้าที่ว่าเข้าก่อนนะครับผมเนาะแบบคร่าวๆนะครับ เลขช่างคมครับเพื่อนให้มานะครับผมเนาะ6061ครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับนี่ครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็เลขลับนครปฐมครับ6061ครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ต่อมาของปู่40ครับให้61ล่างครับเลขออก16ครับ เลขวิ่งเงินล้านครับให้7 7มาหลักร้อยนะครับ7มาหลักร้อย เลขวิ่งสนามบินน้ำครับให้0ครับ0มาหลัก10บนนะครับเลขออก706ครับ พี่หนึ่งคาแคร์ครับพี่หนึ่งคาแคร์ให้60เลขออก06ครับ อ่ะ แบบคร่าวๆก่อนครับผมเนาะ แบบคร่าวๆก่อนนะครับผมเพราะว่ากับเขา เยอะมากครับผมเนาะ <coughs> กับเขาเยอะมากครับผม เดี๋ยวพา FC ทางช่องมาดูของ FC เลยดีกว่าครับ วิ่งล่างเงินล้านนะครับผมเนาะหรือว่า4คู่เงินล้านของ FC เลยครับ มาดูครับของ FC เลยนะครับ4คู่เงินล้านล่างอย่างเดียวครับ หลังจากเขามา8งวดติดต่อกันครับผมเนาะงวดที่9มาแค่เลขวิ่งครับวิ่ง5ครับ งวดที่10ไม่มานะครับสูตรนี้เริ่มดังแล้วครับผมเนาะ นี่ครับ งวดนี้ได้มาแล้วครับผมเนาะ ลุงแวครับผมเนาะพหัสไม่ต้องรอช้านะปล่อยเลยนะสูตรของลุงนะของลุงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยหรือว่า FC เลยนะครับ ส่วนชุดบนลุงบอกว่าพหัสชุดบนรอก่อนนะนี่ครับผมเนาะ บนให้16 17 18 19ล่างออก16ครับ ให้16บนออก16ล่างครับ มาครับมาดูของ FC เลยดีกว่าครับผมเนาะ FC เลย4คู่เงินล้านครับ ล่างอย่างเดียวครับ FC เลย4คู่ เงินล้านครับผมเนาะ4คู่เงินล้านครับ ล่างนะครับ4คู่เงินล้านล่างอย่างเดียวครับผมเนาะ นี่ครับ ได้4คู่นะครับได้4คู่มี0 6 0 5 0 4 0 3ครับนี่ครับ0 6 0 5 0 4 0 3นะครับ ลงวันที่งวดนี้เลขออกวันไหนเอ่ย17หรือว่า16ดีเนาะครับผมเนาะ ไม่ดูเลย เดี๋ยวดูก่อนสิว่างวดนี้ เลขออกตัวไหน งวดนี้เลขออกวันไหน เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เลขออกวันไหนว่างวดนี้อ่ะ เลขออกวันไหนเนาะ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ อ๋อ 17 มกรานะครับผมเนาะ เลขออกวันที่ 17 มกราครับ ลงวันที่ 17 มกราครับผมเนาะ 7/1/69 ครับ <coughs> ปกติครับผมเนาะ เลขจะออกวันที่ 16 ครับผม วันคู่ก็คือว่าวันที่ 16 ครับผมเนาะ แต่ว่าเลื่อนออกครับผม เลขวันคู่ออกก่อนนะครับผมเนาะ 16 ครับ <laughs> นี่ครับผมเนาะ อ้าว แคปหน้าจอนะครับของ FC เลยครับ สี่คู่เงินล้านล่างอย่างเดียวครับ 06 05 04 03 ครับ แต่สุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ